ปูปลาร้าแซ่บๆ จ้า วันนี้ขอตำพริกสดเนาะ ตำพริกสดก็จะคนละฟีลกับตำพริกแห้ง เต็มถุงเลยค่ะ ต่อด้วยตำถั่วจ้า ตำถั่วปูปลาร้าเนาะค่ะ ผงนัวนิดนึง สองนิด นิดเดียวไม่เคยพอ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ หยุมลงไปเลย มะเขือเทศสักสองสามหน่วยเนาะค่ะ มะนาว ปลาร้านัวๆ สนใจปลาร้านัวทักหาแขเด้อค่ะเด้อ และปูนะคะ เป็นปูทะเลดองเด้อค่ะพี่ๆ ไม่ใช่ปูนาเนาะ วันนี้หมอเก่งไม่ได้ใช้ปูนาแล้ว เพราะว่าปูนาเบิดแล้ว ยั่วค่ะ ยั่ว ซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะ แซ่บแล้ว ตำถั่วแซ่บๆ จ้า ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ